การแพทย์แผนไทยคือวิถีการดูแลสุขภาพคนไทยแบบองค์รวม สืบทอดกันมานับกว่าพันปี สอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณีไทย และหลักพระพุทธศาสนา มีการใช้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร เป็นทั้งอาหารและยา รวมถึงการรักษาโรคด้วยวิธีการต่างๆของคนไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการแพทย์เป็นการควบคุมการประกอบโรคศิลปะ เพื่อป้องกันอันตรายอันเนื่องมาจากการประกอบการของผู้ที่ไม่มีความรู้ และมิได้ฝึกหัด ประกอบกับความไม่พร้อมด้านการสอน การสอบ และการประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้น ทำให้หมอพื้นบ้านสมัยนั้นกลัวถูกจับ จึงเลิกประกอบอาชีพนี้ บ้างก็เผาตำราทิ้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธิ์ ได้ทรงปรารภให้มีการรวบรวมตำราการแพทย์แผนไทย จัดให้มีการเรียนการสอน เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้สนใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กระทรวงสาธารณสุขเริ่มฟื้นฟูการแพทย์แผนไทยอย่างจริงจัง ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการแพทย์แผนไทยและเภสัชกรรมไทย และเปลี่ยนเป็นสถาบันการแพทย์แผนไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นกรมใหม่ของกระทรวงสาธารณสุข และโอนสถาบันการแพทย์แผนไทยมาสังกัด เพื่อเป็นองค์กรหลักในการพัฒนาการแพทย์แผนไทยขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระทรวงสาธารณสุขมีการจัดตั้งสถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยขึ้น เพื่อให้ทำหน้าที่พัฒนาการวิจัย โดยใช้พื้นที่อาคารหมายเลขสาม ที่ตั้งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เดิม ยศเส เป็นที่ตั้งหน่วยงาน และได้รับงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน แปดสิบ ล้านบาท สำหรับการออกแบบและปรับปรุงอาคารสถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทย สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นองค์กรหลักด้านการศึกษาวิจัย ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยในระดับคลินิก และเป็นต้นแบบการจัดบริการทางการแพทย์แผนไทยในประเทศไทย ได้เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วเสร็จและเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา เพื่อให้คนไทยและชาวต่างชาติได้รับทราบถึงความสำคัญของการแพทย์แผนไทย การรักษาโรคต่างๆด้วยการแพทย์แผนไทยที่มีความหลากหลาย รวมถึงการทำวิจัยเพื่อพัฒนายาแผนไทยต่างๆ โดยมีแพทย์หญิงอัญชลีชัยศักดิ์ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทย นายแพทย์วัฒนะพันม่วง เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการทางการแพทย์ เภสัชกรปรีชาหนูทิม เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหาร และมีดอกเตอร์ปารันกุลตั้งสุขฤทัย เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการและวิจัย สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยแห่งนี้ จะเป็นศูนย์รวมของการศึกษาเรียนรู้ วิเคราะห์ วิจัย พัฒนาปรับปรุงสูตรตำรับยาไทย และการรักษาโรคทางการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร รวมถึงเป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ การฝึกอบรมที่สำคัญ การแพทย์แผนไทยในระดับคลินิกของประเทศไทย สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทย ตั้งอยู่เลขที่ หกเก้าสาม ถนนบำรุงเมือง แขวงคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร เป็นอาคารสูง ห้า ชั้น มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางเมตร ชั้นที่หนึ่ง จัดเป็นศูนย์สาธิตและแสดงผลิตภัณฑ์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพร โดยมี หนึ่ง ห้องแสดงนิทรรศการ สอง ห้องแสดงสาธิตผลิตภัณฑ์ สาม ห้องให้บริการ สี่ ห้องจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ห้า ห้องอาหารสุขภาพ ชั้นที่สอง เป็นฝ่ายบริการการแพทย์แผนไทยระดับคลินิก โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยประกอบด้วย หนึ่ง งานเวชระเบียนและคัดกรอง สอง งานเวชปฏิบัติแผนไทย ห้องตรวจโรค สาม ห้องปรุงยา จ่ายยาตำรับไทย สี่ ห้องหัตถการนวดบำบัด ห้า ห้องตรวจชันสูตร หก ห้องการเงิน ชั้นที่สาม ฝ่ายวิจัย ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องปฏิบัติการวิจัยยาตำรับไทย สอง ห้องปฏิบัติการวิจัยนวดไทย สาม ห้องวิจัยหัตถการและอุปกรณ์ สี่ เตียงพักค้างคืนชายและหญิง ยี่สิบสี่ เตียง ห้า หน่วยตรวจรับรองคุณภาพยาแผนไทย ชั้นที่สี่ เป็นชั้นเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ ประกอบด้วย หนึ่ง ศูนย์ฝึกอบรมบุคลากร สอง ห้องสมุด สาม พิพิธภัณฑ์สมุนไพร ชั้นที่ห้า เป็นห้องประชุม ศูนย์ข้อมูล และบริหารจัดการ ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องประชุมกรมหลวงวงศาธิราชสนิท สามารถจัดประชุมได้ประมาณครั้งละ เจ็ดสิบ คน สอง ห้องประชุมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สามารถจัดประชุมได้ประมาณครั้งละ สามสิบ คน และ สาม ห้องรับรองเพ็ญนภาทรัพย์เจริญ สามารถจัดประชุมได้ครั้งละ ยี่สิบ คน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยทุกคน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจเพื่อพัฒนายกระดับการให้บริการ การรักษาทางการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เพื่อเป็นต้นแบบโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยของประเทศไทย